ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณตวงครับ คุณตวงเล่าว่า ตวงมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งชื่อว่ามน เราสองคนรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยอนุบาล ด้วยความที่เราต่างก็เป็นลูกคนเดียว ความสัมพันธ์ของเราก็เลยเหมือนเป็นพี่น้องกันไปในตัว เราสองคนมีฉายาที่คนในละแวกบ้านตั้งให้ก็คือแฝดคนละฝา เพราะไม่ว่าตวงจะไปที่ไหนก็จะเห็นมนไปด้วย และมนจะไปที่ไหนก็จะเห็นตวงไปด้วย เรียกได้ว่าตัวติดกันอย่างกับฝาแฝดตั้งแต่เล็กจนโต แม้แต่เจอผีเราสองคนก็เจอมาด้วยกัน จำได้ว่าสมัยนั้นที่หมู่บ้านมีงานประจำปีที่วัด เป็นงานฉลองผ้าป่าหรือกฐินก็ไม่แน่ใจ แต่มีการแสดงมหรสพที่วัด มีเวทีลิเก มีเครื่องเล่นพวกชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุน มีกิจกรรมเสี่ยงโชครางวัลพวกหนูนาพาโชค โยนห่วง สาวน้อยตกน้ำ เรียกได้ว่าคึกคืนไม่น้อย ตวงกับมนก็ไม่พลาดที่จะไปเที่ยวเล่นในงานวัด ด้วยเพราะบ้านไม่ได้อยู่ห่างจากวัดมากมายนัก เพราะงั้นตวงกับมนก็เลยขี่จักรยานไปกันได้ พ่อกับแม่ของเราก็ไม่ได้ว่าอะไร อีกอย่างผู้คนในสมัยนั้นก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างทุกวันนี้ การไปเที่ยวเล่นนอกบ้านในช่วงเทศกาลนานทีปีหนจะจัดขึ้นสักครั้งหนึ่ง จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงเป็นกังวลอะไร เราสองคนไปเที่ยวเล่นกันอย่างสนุก และตบท้ายด้วยการมานั่งดูลิเกต่อ วันนั้นเหมือนเป็นวันปล่อยผี เพราะกลับบ้านดึกได้พ่อกับแม่ไม่ดุ เราสองคนนั่งดูลิเกอย่างเอาจริงเอาจัง ช่วงดึกๆหลังเที่ยงคืนลิเกก็จะเล่นเรื่องผีสาง เราสองคนยังคุยหยอกล้อกันว่ามาเล่นเรื่องผีในวัดไม่กลัวผีหลอกได้ยังไง แต่ก็เป็นแค่การพูดจาหยอกล้อเล่นกัน ไม่ได้เป็นจริงเป็นจัง จนเริ่มดึกเข้าผู้คนก็เริ่มทยอยแยกย้ายกันกลับบ้าน เหลือแค่เด็กๆกับวัยรุ่นที่ยังนั่งดูลิเกกันต่อได้ พอคนเริ่มน้อยลง บรรยากาศในวัดก็เริ่มเงียบจนรู้สึกได้ถึงความวังเวงวิเวกหวิวอย่างบอกไม่ถูก แต่ถึงอย่างนั้นตวงกับมนก็ยังคงนั่งดูลิเกต่อ ลำพังเรื่องราวกับการแสดงไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ แต่พอมี sound effect เสียงหมาหอน เสียงเคาะประตู เสียงของหล่นตึงตังตึงตังเท่านั้นแหละ มันทำเอาตวงรู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาเหมือนกัน เวลาผ่านไปจนเกือบจะตีสอง ตวงเริ่มรู้สึกง่วงก็เลยชวนมนกลับบ้าน มนเองก็เห็นด้วย เราสองคนเดินไปเอาจักรยานที่จอดไว้ข้างๆโบสถ์ จังหวะนั้นสายตาตวงมองไปเห็นว่ามีเงาคนผุบผุบโผล่อยู่หลังพุ่มไม้ บริเวณที่ตวงกับมนจอดรถจักรยานเอาไว้ แต่ตวงก็ไม่ได้สนใจ เพราะคิดว่าอาจจะมีคนแอบมาฉี่ จู่ๆมนก็ดึงเสื้อของตวงเอาไว้เหมือนเป็นการบอกให้หยุดเดิน ตวงก็หันไปถามมนว่ามีอะไร มนไม่ตอบ แต่ชี้ไปตรงด้านข้างของโบสถ์ซึ่งเป็นศาลาอเนกประสงค์ ตวงมองไปตามที่มนชี้ก็เห็นว่ามีคนอยู่จริงๆ คนที่ตวงเห็นนั้นนุ่งผ้าสีหม่นๆไม่สวมเสื้อ มือทั้งสองข้างถูกพันด้วยเชือก ประนมที่กลางอก และในมือมีดอกไม้ธูปเทียน ลักษณะเหมือนการมัดตราสังให้ศพ แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ร่างของชายคนนั้นมีแค่ส่วนลำตัวไม่มีหัว ตวงรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ตวงรีบหันกลับมามองที่มน เห็นมนน้ำตาไหลหน้าซีดเซียว ตวงก็เลยคว้าแขนของมนแล้ววิ่งหนี พร้อมกับร้องกรีดขึ้นมาดังลั่น ตวงไม่รู้หรอกว่ามีใครได้ยินหรือรับรู้หรือเปล่า เพราะตอนนั้นสติสตางค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ในหัวคิดแค่ว่าต้องกลับบ้าน ตวงก็เลยพามนวิ่งกลับบ้านและทิ้งจักรยานเอาไว้ที่วัด พอมาถึงที่บ้านของตวง มนซึ่งถูกตวงลากมาด้วยก็ร้องไห้โฮขึ้น พ่อกับแม่รีบออกมาดูว่าใครเป็นอะไร ตวงพอเห็นหน้าพ่อกับแม่ก็ร้องไห้โฮตามมนเหมือนกัน กว่าที่เราสองคนจะสงบสติอารมณ์ได้ก็นานพอสมควร ตวงเล่าเรื่องผีหัวขาดที่เราสองคนเจอที่วัดให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อกับแม่ก็ปลอบใจว่าเราคงตาฝาดไปเอง ตวงรีบแย้งขึ้นทันที เพราะเราเห็นกันสองคน คือสี่ตาเห็นเหมือนกันแล้วรายละเอียดก็ชัดเจนขนาดนั้น คืนนั้นพ่อกับแม่ของตวงก็เลยเดินไปส่งมนที่บ้าน แล้วนั่งคุยกับพ่อแม่ของมน แม่ของมนเฉลยให้ฟังว่า เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าต่อๆกันมาว่า เคยมีการเอานักโทษมาประหารตัดคอตรงบริเวณที่เป็นพื้นที่วัดในปัจจุบัน ซึ่งถ้าคิดให้เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราสองคนเห็นก็น่าจะเป็นเรื่องจริง ครอบครัวเราก็เลยนัดไปทำบุญที่วัดเพื่อความสบายใจของทุกคน เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งตวงและมนก็พากันจับไข้หัวโกรน นอนซมอยู่เป็นอาทิตย์ หวีผมทีนี่ร่วงติดมือมาเป็นกำ จากนั้นเราสองคนก็ไม่เคยออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดินอีกเลย เรื่องที่เราถูกผีนักโทษหัวขาดหลอกที่วัด ถูกคนในละแวกนั้นหยิบยกออกมาใช้เล่าหลอกลูกหลอกหลานไม่ให้ออกจากบ้านในเวลากลางคืนเพราะกลัวจะเป็นอันตราย และนอกจากตวงกับมนแล้วก็ไม่เคยมีใครเห็นผีนักโทษตนนั้นอีกเลย เวลาผ่านไป จนกระทั่งตวงกับมนเรียนจบชั้นมัธยม เราสองคนได้ไปเรียนต่อในสถาบันวิชาชีพแห่งหนึ่งด้วยกัน เราก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอีก กระทั่งเรียนจบเราถึงแยกย้ายกันไปทำงาน อย่างที่ตวงบอกว่า ตวงกับมนสนิทกันมาก เพราะงั้นเวลามีเรื่องอะไร เราจะต้องเล่าให้กันฟังเสมอ พูดง่ายๆว่าเราสองคนเป็นที่ปรึกษาให้กันและกัน ทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องเงินและเรื่องความรัก อยู่มาวันหนึ่งแม่ของตวงโทรมา แต่พอตวงรับสายแม่กลับเงียบไม่ยอมพูดอะไร ทีแรกตวงเข้าใจว่าแม่คงนั่งทับโทรศัพท์หรือไม่ก็เผลอไปโดนโทรออกหาตวง แต่พอตวงกดวางสายแม่ก็โทรกลับมาใหม่ ครั้งนี้ปลายสายเป็นเสียงของพ่อ พ่อโทรมาบอกว่ามนตายแล้ว ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนไฟดับไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ก็พอจับใจความได้ว่ามนผูกคอตาย ตวงรีบจัดการเรื่องงานเพื่อขอลางาน และเดินทางกลับบ้านในทันที พอกลับไปถึง ตวงก็ไปที่บ้านของมนทันทีเพื่อไปให้ทันพิธีรดน้ำศพ แม่ของมนเดินเข้ามากอดตวงไว้แน่นแล้วร้องไห้ ตวงรู้สึกจุกอกจนพูดไม่ออก น้ำตาไหลอาบเต็มแก้ม แต่ร้องไห้ไม่ออก ตวงเดินไปต่อแถวรดน้ำศพ ข้างหน้าของตวงมีร่างไร้วิญญาณของเพื่อนที่เป็นเหมือนพี่น้องนอนอยู่บนแคร่ในสภาพมีผ้าสีขาวห่มคลุมตั้งแต่หัวจนถึงปลายเท้า มีเพียงมือข้างขวาสีขาวซีด ปลายนิ้วม่วงคล้ำโผล่ออกมา สำหรับให้ญาติพี่น้องและคนสนิทรดน้ำ วินาทีที่ตวงรดน้ำใส่มือนั้น ตวงพูดขึ้นมาว่า ทำไมถึงไม่ลากันสักคำในใจของตวงตอนนั้นทั้งโกรธและสงสารเพื่อน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเพื่อนถึงตัดสินใจแบบนั้น ในหัวของตวงเต็มไปด้วยคำถาม หลังจากรดน้ำเสร็จ ตวงก็มายืนมองร่างมนอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตวงก็กลับบ้านไปอาบน้ำเพื่อมาช่วยงานสวดอภิธรรมตอนค่ำ ก่อนที่จะเดินทางออกจากงาน มีญาติของมนคนหนึ่ง ชื่อน้าสร้อยยืนอยู่หน้าประตู น้าสร้อยบอกว่า ไอ้ตวง อย่าลืมเอาน้ำแช่กิ่งทับทิมพรมตัวด้วยนะวิญญาณไอ้มนจะได้ไม่ตามกลับบ้าน ตวงเลยตอบน้าสร้อยไปว่า แน่จริงให้มันตามมาสิ ดีเหมือนกันตวงจะได้ถามมันว่าทำแบบนี้ทำไม และตวงก็เดินกลับบ้าน ไม่ได้สนใจถังน้ำแช่กิ่งทับทิมที่ตั้งไว้ตรงนั้น พ่อกับแม่ของตวงเห็นตวงเดินเข้าบ้านก็รู้ทันทีว่าตวงแวะไปที่บ้านของมนแล้วก่อนที่จะเข้าบ้าน พ่อกับแม่ไม่อยากไปร่วมรดน้ำเพราะยังทำใจไม่ได้ ตวงเข้าใจดีว่าพ่อกับแม่เองก็รู้สึกว่ามนเป็นลูกคนหนึ่ง หลังจากคุยกับพ่อแม่พักหนึ่ง ตวงก็ขอตัวขึ้นไปอาบน้ำ จังหวะที่เดินขึ้นบันได ตวงได้กลิ่นแป้งเย็น ซึ่งเป็นกลิ่นที่ตวงคุ้นเคย เพราะมันเป็นแป้งที่มนใช้อยู่เป็นประจำ ตวงหยุดยืนอยู่ครู่หนึ่งเพื่อตั้งใจดมกลิ่นนั้น แล้วกลิ่นก็ชัดขึ้นมาเรื่อยๆ จนตวงเองรู้สึกหวั่นๆ ทีแรกก็ไม่ได้จะกลัวอะไร แล้วคิดว่าถ้าได้เจอก็คงไม่กลัว เพราะเราสนิทกันมาก แต่เอาเข้าจริง พอคิดว่ามนตายแล้วก็รู้สึกหวั่นๆในใจอยู่เหมือนกัน ค่ำวันนั้นตวงไปฟังสวดที่บ้านของมนพร้อมกับพ่อแม่ เราสามคนพ่อแม่ลูกเดินไป เพราะบ้านของมนอยู่ไม่ไกล ระหว่างทางก็เจอเพื่อนบ้านเรียกทักถามตลอดว่า มนเป็นอะไรทำไมถึงได้คิดสั้นฆ่าตัวตาย นั่นอาจเป็นเพราะเขาเห็นเราสองคนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แม่ของมนยังคงร้องไห้ไม่หยุด ชุดเครื่องแบบของมนถูกวางไว้หน้าโลงศพ พร้อมกับของใช้ส่วนตัวและเครื่องประดับ หนึ่งในนั้นมีสร้อยข้อมือที่พ่อกับแม่ของตวงซื้อให้ตวงกับมนเป็นของขวัญเนื่องในวันเรียนจบ ขณะที่ตวงกำลังยืนมองข้าวของเครื่องใช้ของมนอยู่นั้น จู่ๆตวงก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นเยือกพัดวูบผ่านไปทางฝั่งขวา ทำให้เปลวเทียนที่นิ่งอยู่ขยับ ตวงรีบมองไปรอบๆว่ามีใครสังเกตเห็นความผิดปกติอะไรหรือเปล่า แต่เหมือนกับว่าไม่มีใครสังเกตได้ถึงความผิดปกตินี้ ตวงก็เลยไปนั่งข้างๆแม่ของมน แขกเริ่มทยอยเข้ามาไหว้ศพ ตวงช่วยจุดธูปให้แขกก็เลยนั่งอยู่ข้างหน้าโลงศพ ข้างๆรูปของมน ตวงได้ยินเสียงร้องไห้ แล้วก็เสียงสะอื้นดังแว่วมาจากด้านหลังบ้าน ตอนนั้นคิดว่าใครแอบไปร้องไห้หรือเปล่าก็เลยชะโงกหน้าไปดู ปรากฏว่า ตวงเห็นมนนั่งกอดเข่าร้องไห้ที่บันได ตวงรู้สึกใจหล่นวูบแล้วก็ขนหัวลุก พอเห็นแบบนั้น ตวงก็เลยลุกขึ้นเดินไปหาแม่ของตวงที่นั่งอยู่ข้างนอก จังหวะที่ตวงกำลังลุกเดินออกไป ก็มีเสียงตึงตึงตึงปัง ดังมาจากชั้นสองของบ้าน ทุกคนที่อยู่ในงานหันมองหน้ากันเลิกลัก แล้วไฟก็ดับลงพลึบ แขกเรือเริ่มแตกตื่น ไฟดับไปประมาณ สองสาม วินาทีแล้วก็สว่างขึ้นตอนที่รถรับพระมาถึงที่หน้าบ้าน โฆษกก็ปลอบใจคนในงานว่า นี่ผู้ใหญ่บ้านจะได้ปัญหาเรื่องไฟฟ้าไปแจ้งหลวง หมู่บ้านเราแค่ลมพัดเบาๆไฟก็ดับแล้ว งานสวดอภิธรรมคืนแรกผ่านไปด้วยดี หลังจากที่พระสวดเสร็จ แขกเรือบางส่วนก็พากันทยอยกลับบ้าน บางส่วนก็นั่งกินข้าวก่อน ตวงช่วยดูแลแขกอยู่พักหนึ่งและถึงกลับบ้าน ระหว่างที่เดินกลับบ้านเราสามคนพ่อแม่ลูกไม่ได้พูดถึงเรื่องของมนเลย แต่คุยกันถึงเรื่องความเป็นอยู่ของตวงเพื่อไม่ให้บรรยากาศมันเงียบ พอถึงบ้านเราก็ปิดบ้านแล้วขึ้นนอนกันเลย ตวงนอนไม่หลับ พลิกซ้ายพลิกขวา เพราะนึกถึงแต่มน นึกถึงภาพร่างของมนนอนอยู่บนแคร่ตอนรดน้ำศพ นึกถึงภาพของมนนั่งร้องไห้ตรงบันได แล้วจู่ๆก็มีเสียงหมาหอนลากยาวดังมาจากทางฝั่งบ้านของมน แล้วมาอยู่ที่หน้าบ้านของตวง ตวงเริ่มรู้สึกวิววิว ก็เลยจะเดินไปปิดหน้าต่าง แต่ตอนนั้นมีลมพัดมาเหมือนลมฝน ทำให้ผ้าม่านหน้าต่างปลิว จังหวะที่ผ้าม่านปลิวออก ตวงเห็นว่ามีบางอย่างอยู่ที่นอกหน้าต่าง ตวงก็เลยเปิดประตูห้องนอนออกไปเคาะห้องนอนของพ่อกับแม่ แล้วขอให้แม่มานอนเป็นเพื่อน แม่ก็หอบเอาหมอนมานอนที่ห้องของตวง แต่ตอนนั้นตวงไม่ได้เล่าให้แม่ฟังว่าเห็นอะไรบางอย่างอยู่ที่หน้าต่าง พอแม่มานอนด้วย ตวงก็รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นก็เลยปิดไฟนอน ขออธิบายก่อนว่า ห้องนอนของตวงไม่มีเตียง มีแค่ที่นอนขนาดหกฟุต ที่ใช้ที่นอนใหญ่เพราะเมื่อก่อนมนจะมานอนด้วยบ่อยๆห้องนอนของตวงไม่ได้ติดมุ้งลวดที่หน้าต่าง เพราะงั้นก็เลยต้องกางมุ้งนอน ส่วนพัดลมก็จะเอามาในมุ้ง ก่อนนอนตวงจะเปิดพัดลมเบอร์สอง แต่พอกลางดึกถ้ามนมานอนด้วย มนจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง กลางดึกคืนนั้น ตวงรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะเสียงแป๊ก แป๊กแป๊ก ตวงรู้ดีว่านั่นเป็นเสียงปุ่มกดพัดลม ทีแรกเข้าใจว่าคงเป็นแม่ ตวงก็เลยถามขึ้นว่าแม่หนาวหรอ แต่ไม่มีเสียงตอบ ตวงก็เลยมองไปที่ปลายเท้า เห็นมีคนนั่งอยู่ แต่ตอนนั้นตวงรู้สึกว่ามีคนนอนอยู่ข้างๆตวงก็เลยหันไปมอง ปรากฏว่าเป็นแม่ของตวงนอนอยู่ ตวงก็เลยต้องมองไปที่ปลายเท้าอีกครั้ง ก็ยังเห็นมีคนนั่งอยู่ พร้อมทั้งมีเสียงแป๊ก แป๊ก แป๊กดังอยู่อย่างต่อเนื่อง ตวงพอจะรู้แล้วว่าคนที่นั่งกดพัดลมอยู่ก็คือมน ตวงนอนตัวแข็ง ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เพราะกลัวว่ามนจะรู้ว่าตวงมองอยู่ พักหนึ่ง มีเสียงร้องไห้กระซิกดังขึ้น ด้วยความกลัว ตวงก็เลยสวดมนต์อยู่ในใจ เสียงกดพัดลมก็เงียบลง กลายเป็นเสียงของมนมากระซิบที่ข้างหูตวงว่า เราขอโทษที่ไม่ได้บอกลา เรามาบอกลาแล้วนะ ตวงรู้สึกขนหัวลุก สายตาก็ยังจ้องอยู่ที่ปลายเท้า ตวงเห็นมุ้งค่อยๆเปิดออกแล้วก็ปิดลง ตวงใจเต้นแรง รู้สึกว่าเหงื่อออกไปทั่วทั้งตัว ตวงขยับตัวไปนอนเบียดแม่ เสียงแม่พูดขึ้นมาว่า มนเหรอลูก ตวงไม่ตอบ แต่เอามือไปกำแขนของแม่ไว้แน่นจนเช้า ที่มนมาหาตวงในคืนนั้น อาจเป็นเพราะในวันรดน้ำศพ ตวงพูดกับมนว่า ทำไมถึงไม่ลากันสักคำ มันเหมือนกับว่าตวงไปต่อว่ามน มนคงอยากจะมาลาตวงเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งหลังจากวันนั้นตวงก็ไม่ได้เจอดวงวิญญาณของมนอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ